เอาทำไมเด็กคนนี้ยังอยู่อ่ะ
เจอ หมา หนึ่งราย หลับคาอกจริงๆ คาพุงด้วย นี่ หมา นั่งหลับ เอาคางมาวางที่พุง พุงแม่มันนิ่มใช่ไหมลูก
ใบนี้ก็ยังไม่ได้
พุงหมามีมันนิ่มใช่ไหมลูก
มีใบอื่นไหม
ฮะ นั่งหลับคาอกคาพุงกันเลยทีเดียว <laughs> เอ้าตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วล่ะ ตื่นแล้วล่ะ ยังไง ตื่นได้ไง ฮะ น่าเดี๋ยวสิลูก โอเคเคเคโอ้โหโอเค โอ้ยออดอ้อนเนาะ
ถึงแล้
ออดอ้อนเนาะ
ว
แบบคาอกคาพุงกันเลยทีเดียว